สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักเคลหรือคะน้าใบหยิกกันนะคะ ผักเคลนั้นถูกยกตำแหน่งให้เป็นซุปเปอร์ฟู้ดและก็เป็นราชินีแห่งผักนะคะ เพราะว่าเคลนั้นมีสารต้านมะเร็งมากมาย และก็ช่วยบำรุงเลือด บำรุงหัวใจ และบำรุงตับ และก็สามารถช่วยลดอาการอักเสบต่างๆของอวัยวะในร่างกาย เพราะว่าเขาอัดแน่นไปด้วยวิตามินและสารต่างๆที่ร่างกายเราต้องการนะคะ เยอะมากๆค่ะ และอ้อมก็ต้องขอบอกด้วยนะคะ ว่าตัวอ้อมเองก็เป็นโรคตับอักเสบอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ อ้อมก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปลูกกันเลยค่ะ และในซองนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ของ สกาเลต เคล นะคะ หรือว่าเคลสีแดงม่วงที่อ้อมสั่งมาจากแอปนะคะ แอปที่ขึ้นต้นด้วยตัว L นะคะ นี่นะคะ เม็ดของเขาก็จะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเมล็ดพันธุ์นะคะนำไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อที่จะทำให้เมล็ดผักของเรางอกง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราแช่เมล็ดผักไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะทำการเพาะเมล็ดผักค่ะ และดินที่อ้อมใช้ในการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะเป็นดินที่อ้อมผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้หลายคืน และในถุงนี้ก็คือดินพีชมอสนะคะ ดินพีชมอสจำเป็นมากๆค่ะสำหรับในการเพาะเมล็ดเคลนะคะ เพราะถ้าไม่ใช้ดินพีชมอสนะคะ เมล็ดเคลจะไม่งอกเลยค่ะ อันนี้คืออ้อมทดลองมาแล้วนะคะ และเมื่อเราผสมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำดินมาใส่ภาชนะ อันนี้เป็นตูดแก้วพลาสติกนะคะ อ้อมตัดมาใช้ค่ะ และเราก็นำเมล็ดเคลนะคะ หยอดลงไปในดินที่เราเตรียมไว้ค่ะ อ้อมจะหยอดประมาณ สองถึงสาม เมล็ดนะคะ เผื่อว่ากันพลาดกันว่าเขาไม่เกิดนะคะ พอเราหยอดเมล็ดเสร็จแล้วเราก็ รดน้ำให้เขาชุ่มๆเลยนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำไปตั้งไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดด แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เมล็ดของเรามีความชื้น แล้วก็ไม่มีอากาศเข้าไปนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้เมล็ดผักของเรางอกไวมากขึ้นค่ะ และนี่ก็ผ่านมาสองวันนะคะ เมล็ดผักเคลของอ้อมก็งอกแล้วค่ะ อันนี้มีทั้งพันธุ์สีแดงนะคะ ก็คือ สกาเลต เคล แล้วก็ Green เคล นะคะ ก็คือเคลสีเขียว แล้วก็เคลสีแดง สีแดงม่วงนะคะ อ้อมทำให้เพื่อนๆได้ดูทั้งสองสายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้ สกาเลต เคล เขาก็ลำต้นแดงตั้งแต่ยังเล็กนะคะ อันนี้ก็ Green เคล ก็คือเคลสีเขียว ก็ลำต้นก็เป็นสีเขียวนะคะ จะสายพันธุ์อะไรเขาก็จะมีสีบ่งบอกตั้งแต่ต้นที่เขายังเล็กๆเลยนะคะเพื่อนๆและนี่ก็ผ่านมาได้ประมาณห้าวันนะคะ เขาก็เริ่มมีใบเลี้ยงโผล่ขึ้นมา แล้วก็ลำต้นก็งอกขึ้นมาเยอะ อ้อมก็จะมาคัดลำต้นที่สมบูรณ์ที่สุดไว้นะคะ ต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ อ้อมก็ถอนทิ้งเลยนะคะ และเมื่อเคลน้อยของเรานะคะ อายุได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็จะมีใบโผล่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาทำการย้ายน้องลงกระถางนะคะ เพื่อจะได้ให้เขาโตขึ้นไวๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นดินที่อ้อมปรุงไว้นะคะ เป็นดินหมักผสมกับขุยมะพร้าว และก็ แกลบหมักนะคะ ที่ต้องหมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ พวกแกลบแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ และตอนนี้ก็จะใช้กระถางแค่ สี่ถึงห้า นิ้วเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้กระถางที่ใหญ่มากกว่า ห้า นิ้วค่ะ เพราะไม่งั้นจะทำให้ต้นเคลของเราโตช้า หรือไม่ก็ช็อตไม่โตไปเลยก็ได้นะคะ และในการย้ายกระถางเคลน้อยของเราก็ไม่ยากนะคะ ให้เราเอากระถางเก่าขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับเขาคว่ำลงเบาๆมือหน่อยนะคะ แล้วก็ก่อนย้ายก็อย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ ดินเขาจะได้แห้งแล้วก็จะได้ออกมาง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เอาให้ดูรากก็มีแล้วนะคะ รากน้องก็กำลังพอดี ถ้ารากเยอะกว่านี้นะคะ ถ้าย้ายช้าก็จะทำให้โตช้าอีกเหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าห้ามเกินสองอาทิตย์นะคะ ก็ให้ทำการย้ายเขาลงกระถาง สี่ นิ้ว ห้า นิ้วได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำให้เขาเบาๆนะคะ อันนี้ยังเป็นน้ำเปล่าอยู่นะคะ อย่าเพิ่งใช้พวกน้ำหมักหรือว่าจุลินทรีย์อะไรนั้นอย่าเพิ่งใช้นะคะ ให้ใช้แค่น้ำเปล่ารดให้น้องก่อนค่ะ เพราะว่าน้องยังเล็กเกินไป เดี๋ยวน้องจะสำลักน้ำหมักหรือว่าพวกปุ๋ยต่างๆนะคะ และเมื่อเราย้ายกระถางให้น้องเคลน้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้องมาตั้งไว้ตรงที่ที่มีแสงรำไร หรือว่าให้รับแสงแค่ช่วงเช้าก็พอนะคะ อย่าเอาแสงแดดจังๆ นี่ก็ผ่านมาอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ น้องก็เริ่มมีใบจริงออกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ และในตอนนี้เราก็สามารถบำรุงพวกน้ำหมักหรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆให้เขาได้แล้วนะคะ และอันนี้ก็เป็นน้ำหมักที่อ้อมทำไว้ค่ะ เป็นน้ำหมักไคโตซานที่ทำจากเปลือกกุ้ง เปลือกปู เปลือกไข่นะคะ อ้อมก็ทำคลิปให้ชมวิธีทำน้ำหมักไคโตซานอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้อ้อมก็จะใส่ไปแค่สองฝาพอค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้นผักเคลน้อยของเราก็ยังเล็กอยู่เลยนะคะ ยังไม่ต้องใช้เยอะค่ะ ใช้แค่สองฝานี่ก็เหลือแหล่แล้ว เพราะว่าน้ำหมักของอ้อมนี่ โอ้โห เข้มข้นมากๆเลยนะคะ มีทั้งไข่ทั้งเอ็มลงเอ็มร้อยนะคะ อ้อมทำไว้สูตรของอ้อมเองนะคะ ไม่ว่าจะรดพืชผักสวนครัวหรือว่าพวกดอกมงดอกไม้มงคลอะไรก็ได้หมดงามหมดทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาอีกประมาณสองอาทิตย์ค่ะ น้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถึงตอนนี้นะคะ อ้อมจะหมั่นมาเด็ดใบข้างล่างสุดของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเลี้ยงหรือว่าใบข้างล่างที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ที่ไม่สวยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยจะทำให้แย่งสารอาหาร จะทำให้ผักเคลของเราโตช้านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นเด็ดใบข้างล่างสุดออกค่ะ ใบที่ขี้เหร่ขี้เหร่เด็ดออกไปให้หมดเลยนะคะ และตอนนี้เคลของอ้อมก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะ อันนี้คืออายุเดือนกว่านะคะ ประมาณเดือนครึ่งค่ะ เคลของอ้อมก็เริ่มมีใบเอ่อเกิดขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็สีของลำต้นของแกนใบก็จะเริ่มชัดขึ้นนะคะ ต้นที่เป็นสีแดงใบ ก้านก็จะเป็นสีแดงค่ะ และก็เหมือนเคยนะคะ อ้อมก็จะหมั่นมาเด็ดใบที่อยู่ข้างล่างสุดออกนะคะ เพราะว่าใบเล็กๆที่อยู่ข้างล่างหรือว่าพวกใบที่ขี้เหร่นะคะ เขาจะแย่งสารอาหารของผักเราค่ะ จะทำให้เคลของเราโตช้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหมั่นมาเด็ดใบที่อยู่ข้างล่างสุดออกเป็นประจำนั่นเองค่ะ และตอนนี้เคลของอ้อมก็อายุได้สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะต้องมาทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องรอบที่สองนะคะ ถ้าต้นประมาณนี้ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะคะ เพราะจะได้ทำให้เขาโตขึ้นอีกกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และในส่วนของดินที่ใช้ในการเปลี่ยนกระถางรอบที่สองนี้นะคะ รอบนี้ดินของอ้อมจะเป็นแค่ดินหมักใส่กับปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบดิบแกลบเผาประมาณนี้นะคะ และก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่อ้อมจะเปลี่ยนกระถางให้เขาอ้อมก็เด็ดใบที่อยู่ข้างล่างสุดออกประมาณ สองสาม ใบนะคะ จะได้ทำให้เคลของเราโตไวๆนั่นเองค่ะ และวิธีที่จะทำการเอาเคลออกจากกระถางเดิมนะคะ อ้อมก็จะใช้ภาชนะมาแซะแซะแซะดินตรงขอบกระถางนะคะ แล้วก็จับเขาคว่ำกระถางลงเบาๆค่ะ เขาก็จะออกมาทั้งรากของเขาเลยนะคะ เราก็นำลงไปปลูกในกระถางใหม่ได้สบายเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมขอบอกสูตรปรุงดินก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีดิน แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็แกลบ แกลบเผาผสมกันหมักไว้นะคะ ของของอ้อมหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ อย่าไปใช้พวกปุ๋ยเคมีนะคะ เพื่อนๆจ๋า และพออ้อมย้ายกระถางให้เคลเสร็จแล้วนะคะ อ้อมก็จะนำแกลบนะคะ อันนี้ก็เป็นแกลบเก่านะคะ ที่หมักไว้แล้วนะคะ ก็จะมาโปะข้างบนหน้าดินนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าดินของเราจะได้ไม่แห้งไวนะคะ ลดการระเหิดระเหยของน้ำในดินค่ะ จะทำให้ผักเคลของเราชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็ผักของเราจะได้งามๆ แล้วก็สามารถช่วยป้องกันเรื่องอ่าพวกทากพวกหนอนนะคะ คือศัตรูพืชนะคะ แต่ว่าของอ้อมนี้ไม่มีนะคะ อ้อมก็ไม่ได้ลดอะไรพวกกันแมลงนะคะ เพื่อนอ้อมก็มีแค่น้ำหมักไคโตซานที่ทำจากเปลือกกุ้งเปลือกปูของอ้อมนี่แหละค่ะ อ้อมก็ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นให้เขาช่วงเช้าๆนะคะ มันก็ไม่เห็นว่าจะมีแมลงหรือหนอนหรือเพลี้ยอะไรมารบกวนผักของอ้อมเลยนะคะ อันนี้อ้อมจะให้ดูนะคะว่าเนี่ยกระถางสองกระถางนี้นะคะ ที่อ้อมไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขา อันนี้เป็นกระถางทดสอบนะคะ อ้อมทำให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะว่าถ้าเราไม่ไม่เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ผักก็จะไม่โตเนี่ยเห็นไหมกระถางเนี่ยกระถางเล็กตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะ ที่อ้อมเก็บไว้ อ้อมไม่เปลี่ยนให้เขา อ้อมอยากจะรู้ว่าถ้าไม่เปลี่ยนแล้วเคลของเราจะเป็นยังไง ก็คือสรุปว่าก็คือกระแด้งแล้วก็ช็อตไปเลย แล้วก็ไม่โตเลย ส่วนกระถางที่เปลี่ยนก็คือโตใหญ่ ใบสวย ใบหยิก ใบฟูนะคะ สีสันสดใส สีเขียวก็เป็นเขียว สีแดงก็เป็นแดงนะคะ อันนี้คือตอนนี้เคลของอ้อมอายุได้สามเดือนกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้เราหมั่นมาดูช่วงมาดูดินของเรานะคะ ดินในกระถางค่ะ เพราะว่าลำต้นเขาสูงแล้วรากเขาจะโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดินในกระถางก็จะยุบ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเติมดินให้เขาใหม่ค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะพาเพื่อนๆมาเติมดินในกระถางใหม่ แล้วก็เพิ่มปุ๋ยคอกลงไปนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยคอกที่เก่าแล้วนะคะ แล้วก็ผสมกับดิน ดินที่อ้อมหมักไว้นะคะ เน้นว่าดินนั้นจะต้องไม่เค็มนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปสักหน่อยนึง เพื่อที่จะเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินในกระถางนะคะ แล้วก็จะมีแกลบหมัก แล้วก็มะพร้าว กาบมะพร้าวที่เก่าแล้วนะคะของอ้อม อันนี้คือจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นในดินด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มแร่ธาตุในดินค่ะ เราก็คลุกๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอามาโรยบนหน้าดินในกระถางต้นเคลเรานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมรากเขาก็โผล่โผล่ขึ้นมา ลำต้นเขาก็จะเอียงๆนะคะ เพราะว่าดินมันยุบไปนะคะ และการที่เรามาเติมดินให้เขาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ดินของเรามีแร่ธาตุมากขึ้นค่ะ แล้วเคลของเราก็จะได้มีอายุที่ยืนยาวนะคะ ต้นเคลถ้าเลี้ยงถ้าบำรุงดูแลเขาดีๆ เขาก็จะอยู่ได้เป็นปีเลยนะคะเพื่อนๆพอเราเติมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำด้วยน้ำเปล่าธรรมดาก็พอไม่ต้องไปใส่พวกน้ำหมักนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เคลของเราสำลักพวกคือสารอาหารมันจะเยอะเกินไปค่ะ เขาเรียกว่าจะสำลักแล้วก็จะช็อกแล้วก็สามารถตายได้เลยนะคะ และตอนนี้เคลของอ้อมก็งามเต็มที่แล้วนะคะ ใบฟูใบหยิกสวยมากค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากปลูกผักเคลก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกค่ะ สวัสดีค่ะ